ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฐานระยะแล้วก็ปรับองศาแก้ไขใหม่อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเหมาะในโซนทางภาคอีสานนะครับ ที่เป็นนาดินทรายนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็นาดินทรายเลยครับก็พื้นดินที่บ้านผมก็จะเป็นทรายแดงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ มันจะเป็นดินทรายปนดินเหนียวมั่งเล็กๆน้อยๆครับมันก็มีเหนียวมั่งทรายบ้างแต่ถ้าเป็นทรายเลยก็จะดีครับ มันก็ถ่ายได้ครับสบายๆเอาไว้ลดต้นทุนนะครับ ก็นี่ก็คือกว่าจะปรับจูนกว่าจะแก้ไขกันได้อันนี้คือไม่มีน้ำเลยแต่ดินคือมันเปียกก็คือฝนตก ฝนตกดินหมั่งนะครับแต่พื้นที่ดินเหนียวเดี๋ยวเราต้องมีโอกาสและเวลานะครับมันต้องลองไปถ่ายดูถ้าพื้นที่ดินเหนียว แต่นี่ดินทรายก็คือผ่านเลย
ประมาณนี้ครับ
เนี่ยครับข้อดีของผานหกจานนะครับก็จะถ่ายซ้ำได้ตลอดเวลา จะถ่ายซ้ำสักกี่สิบรอบก็ได้ครับเราว่ามันไม่เข้าก็ถ่ายไปเรื่อยไปเรื่อย ถ่ายซ้ำได้ไม่มีปัญหาครับเนี่ย มันก็จะสะเทินเขาเรียกว่าประมาณว่าสะเทินน้ำสะเทินบก มีน้ำก็ถ่ายได้ไม่มีน้ำก็ถ่ายได้ครับแต่ขอให้ดินมันชื้นๆหน่อย จะประมาณนี้อันนี้เป็นนาของที่บ้านเองครับไม่ได้ไถไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือนี่ดูรอยตีนครับ ปล่อยเลี้ยงงัวอย่างเดียว หญ้าก็ประมาณนี้ครับรกๆเลย ก็จากที่รถไถวิ่งผ่านมาเป็นไงครับประมาณแข้งอกก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเซนได้ความสูงของหญ้า นี่ อันนี้ก็ลูกค้าอย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับอันนี้เป็นผ่านของช่างเองก็ยังไม่มีกันโคลนยังไม่มีอะไรก็มันเป็นตัวสาธิตอยู่แต่ถ้าทำขายก็อุปกรณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับพวกกันโคลนกันโคลนพวกอุปกรณ์ safety ก็ยังมีครบ นี่ครับก็คือข้อดีของผ่านไถนาหกจานนะครับเราจะไถซ้ำกี่รอบก็ได้เนี่ยจากที่เราไถไปแล้วเราไถวิ่งยาววิ่งขวางวิ่งขวางวิ่งยาวได้ตลอด ถ้าเรากลัวไม่ร่วนไม่ตุยนะครับขวางยาวขวางยาวได้ตลอด อันนี้คือไถไปร้อยเดียว ถ้าเรามีเวลาเราจะไถสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยก็ได้หมดครับ เราอยากให้เละให้ละเอียดขนาดไหนก็ได้ อันนี้ที่บ้านก็ใช้เป็นล้อขนมเดียวนะครับล้อใบจอบมันก็จะนึ่งเลยข้อดีของเขาก็จะไม่ค่อยกินแรงรถนะครับ สองเลยพวกระบบเฟือง ภายในก็จะดีหน่อยครับ สบายสบายแล้วรถที่อู่ก็จะใช้เป็นโครงการนกนะครับเพราะว่าเกียร์หนึ่งเขาค่อนข้างจะเร็วครับ มันสามารถเอาไว้ไถนานใช้งานแบบไม่ครอบงานครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองก็คือสบายสบาย อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งก่อนเลยนะครับเนี่ย วิ่งแบบสบาย ทีแรกจะเอา เครื่อง อี พี แปดศูนย์พ่อตามาลงหมดติดไปแล้วครับโค้งพัง เนี่ยประมาณนี้ครับ ยาวไปแล้วนะครับนี่เราตัดขวาง เนี่ยเราวิ่งยาวไปแล้วนี่เราตัดขวางเราอยากได้ละเอียดอะ แต่ถ้าไถเปไถด้ามันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าปีนี้ที่บ้านผมก็ไม่ได้หว่านแห้ง ทีแรกเลยถ้าฝนไม่ดีถ้าได้หว่านแห้งก็กะจะลองเอาไว้ทำไถนาพุ่นนะครับ เป็นไง โยกไหม ยาว